หลังจากการร่วมหารือกับผู้เชี่ยวชาญของ เอ ซี ไอ พี ซึ่งเป็นคณะกรรมการวิชาการภายนอกของศูนย์ควบคุมโรคติดต่อของสหรัฐอเมริกา เมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายน ศูนย์บัญชาการควบคุมโรคไต้หวันประกาศว่า เมื่อพิจารณาจากสถานการณ์การคุกคามของเชื้อโควิดกลายพันธุ์สายพันธุ์ใหม่ที่กำลังแพร่ระบาดในต่างประเทศ เพื่อเป็นการป้องกันควบคุมโรคภายในประเทศ และรักษาระดับภูมิคุ้มกันของวัคซีน ช่วยลดความเสี่ยงจากการติดเชื้อแบบทะลุวัคซีน เป็นที่แน่นอนแล้วว่าไต้หวันจะให้วัคซีนเข็มที่สาม โดยเว้นระยะห่างจากเข็มที่สองนาน หก เดือน คาดว่าจะเริ่มฉีดวัคซีนเข็มที่สามให้ประชาชนหลังวันที่ หนึ่ง มกราคมปีหน้า ส่วนในวัยรุ่นเยาวชนจะให้วัคซีนไฟเซอร์ไบออนเทคเข็มที่สองแน่นอน โดยเว้นระยะห่างจากเข็มที่หนึ่งนาน สิบสอง สัปดาห์ และจะเริ่มฉีดในสถานศึกษาหลังกลางเดือนธันวาคมนี้
最
โดย เอ ซี ไอ พี แนะนำให้ผู้สูงอายุวัย หกสิบห้า ปีขึ้นไป ผู้พักอาศัยในสถานดูแลผู้สูงอายุระยะยาวรวมถึงเจ้าหน้าที่ กลุ่มผู้เข้ารับการฉีดวัคซีนประเภทที่ หนึ่งถึงสาม และประเภทที่ เก้า ควรเข้ารับการฉีดวัคซีนเข็มที่สามโดยเร็ว
打的时候仍然还是尊重个人的意愿，所以哈，那意愿跟家长的同意书，这都是需要的。
และประชาชนที่มีอายุ สิบแปดปีขึ้นไปสามารถประเมินความเสี่ยงในการติดเชื้อของตนเองและสมัครใจเข้ารับการฉีดวัคซีนเข็มที่สามได้
那因为昨天哈专家才刚刚
โดยต้องผ่านการประเมินจากแพทย์
哈做这样的决定，所以我们重新哈要来
นายเฉินซือจงผู้บัญชาการศูนย์บัญชาการควบคุมโรคระบุว่า
哈把相关的意愿书等等的哈重新做印制，
วัคซีนเข็มที่สามจะต้องห่างจากเข็มที่สองนาน
好，那然后再发送，
หกเดือนขึ้นไป หากมีความจำเป็นเร่งด่วนเป็นพิเศษเช่นต้องไปต่างประเทศ
好，所以预期要来施打的时间哈，应该是在十二月中旬之后。
อาจย่นระยะเวลาลงเหลือห้าเดือนก็ได้ โดยวัคซีนเข็มที่สามจะฉีดยี่ห้อเดิม หรือเลือกฉีดแบบสลับไขว้ยี่ห้อก็ได้ หากเป็นผู้ที่เคยฉีดวัคซีนสลับไขว้ยี่ห้อมาแล้วในโดสที่สอง แนะนำให้ฉีดโดสที่สามเป็นยี่ห้อเดียวกันกับโดสที่สอง ซึ่งวัคซีนทุกยี่ห้อศูนย์บัญชาการควบคุมโรคได้จัดเตรียมไว้หมดแล้ว คาดว่าจะเริ่มฉีดวัคซีนโดสที่สามได้ประมาณวันที่หนึ่งมกราคมปีหน้าเป็นต้นไป รายงานโดยกัญจยากฤษยาคม ทีมข่าว Rti